สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอาริยะบุษมัน ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านคลองหมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ค่ะ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่งครูนะคะ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 ค่ะ รับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ค่ะ วันนี้มาพูดถึงปัญหา แรงบันดาลใจ เทคนิคการสอน การวัดและประเมินผลรวมถึงสิ่งที่คาดหวังนะคะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ จากที่ได้รับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำให้พบปัญหาคือ นักเรียนไม่สามารถหาหรมโดยวิธีหารของจำนวนนับไม่เกิน 3 จำนวนได้ โดยมีสาเหตุหลักๆมาจาก 1 คือ นักเรียนท่องสูตรคูณไม่ได้ 2 นักเรียนไม่สามารถหาตัวหารร่วมของจำนวนนับไม่เกิน 3 จำนวนได้ ดิฉันจึงได้หยิบยกปัญหาตรงนี้นะคะ มาออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ ในส่วนของการแก้ปัญหานักเรียนที่ท่องสูตรคูณไม่ได้นะคะ ในชั่วโมงรายวิชาคณิตศาสตร์ ก่อนเข้าเนื้อหา จะเตรียมความพร้อมนักเรียนโดยการให้นักเรียนทำกิจกรรมสูตรคูณเคาะจังหวะค่ะ โดยสุ่มตัวเลขจากวงล้อตัวเลขนะคะ ลูกศรชี้ไปที่ตัวเลขใดก็ให้นักเรียนท่องสูตรคูณแม่นั้นวันละ 1 แม่สูตรคูณค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมสูตรคูณเคาะจังหวะนะคะ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 10 8 2 10 20 2 17 เป็น 22 2 12 เป็น 24
และในบางวันนะคะ ฝากเป็นการบ้านให้นักเรียนส่งคลิปกิจกรรมสูตรคูณเคาะจังหวะผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆค่ะ โดยความร่วมมือของผู้ปกครองนะคะทำให้การท่องสูตรคูณของนักเรียนดีขึ้น และการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับการคูณและการหารก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
แม่ 7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70 71 เป็น 77 72 เป็น 84
ในส่วนของการแก้ปัญหาที่นักเรียนหาตัวหารร่วมของจำนวนนับไม่เกิน 3 จำนวนนะคะ แก้ปัญหาโดยการใช้ฝาขวดน้ำนะคะ ให้นักเรียนแบ่งจำนวนนะคะ ออกเป็นส่วนๆที่เท่าๆกัน โดยที่ไม่ให้ปะปนกัน สำหรับแรงบันดาลใจนะคะ ที่เลือกแก้ปัญหาเรื่องการหาหรมโดยวิธีหารของจำนวนนับไม่เกิน 3 จำนวนนั้นนะคะ ดิฉันได้เล็งเห็นเลยว่าถ้านักเรียนสามารถหาหรมได้ นักเรียนก็จะสามารถ นำเรื่องการหาหรมนี้นะคะ ไปใช้ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ อื่นๆในบางเรื่องได้ เช่น ในเรื่องเศษส่วน ในการทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำและการบวกการลบเศษส่วนนะคะ ในบางกรณี อีกทั้งยังใช้ในการแบ่งจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป ออกเป็นส่วนๆที่เท่าๆกัน ได้อีกด้วยค่ะ โดยใช้เทคนิคการสอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย เช่น การตอบคำถาม การแสดงความคิดเห็น การที่ให้นักเรียนออกไปเขียนคำตอบบนกระดานดำ การเล่นเกม และการทำงานภายในกลุ่ม เป็นการฝึกให้นักเรียนกล้าคิดกล้าแสดงออก ฝึกทักษะการสื่อสารของนักเรียนนะคะ อีกทั้งยังมีกิจกรรมเกม และมีการเสริมแรงโดยการให้รางวัล กับนักเรียนกลุ่มที่มีคะแนนสูงสุดจากการเล่นเกม เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนกลุ่มอื่นนะคะ มีความกระตือรือร้นและมีความพยายามมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยครูมีบทบาทเพียงแค่ 1 คือ ครูเป็นเพียงผู้ชี้นำให้ข้อเสนอแนะ ผู้ดำเนินกิจกรรม และคอยสังเกต การร่วมกิจกรรมของนักเรียนในแต่ละคนค่ะ 2. ครูมีบทบาทเพียงแค่เตรียมอุปกรณ์ เตรียมห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เอื้อต่อการจัดกิจกรรมเกม และให้นักเรียนนั่งเรียนเป็นกลุ่มที่คละนักเรียนเก่ง ปานกลาง อ่อน เพื่อให้นักเรียนคนที่เก่งหรือคนที่เข้าใจในเนื้อหานะคะ ช่วยสอนเพื่อนคนอื่นๆ ภายในกลุ่มที่ยังไม่เข้าใจ เป็นการเรียนแบบเพื่อนช่วยเพื่อนอีกด้วยค่ะ สำหรับการวัดและประเมินผลนะคะ ดิฉันใช้การวัดและประเมินผลที่หลากหลายรูปแบบ โดยดูจากวัตถุประสงค์ที่วางไว้ค่ะ ซึ่งไม่ได้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ ดังนั้นการวัดและประเมินผลจึงไม่ได้ใช้เพียงข้อสอบใบงานเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ดูจากกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน การสื่อสาร การร่วมกิจกรรม และการทำงานภายในกลุ่มอีกด้วยค่ะ สำหรับสิ่งที่คาดหวังนะคะในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนแบบ Active Learning ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันหวังว่านักเรียนจะมีความกระตือรือร้น และมีความมุมานะในการทำความเข้าใจ การแสดงวิธีทำและการอธิบายขั้นตอนในการหาหอรมอโดยวิธีหารของจำนวนนับไม่เกิน 3 จำนวนได้ และเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างแท้จริงนะคะ อีกทั้งยังมีเจตคติที่ดีต่อรายวิชาคณิตศาสตร์ และ มีความกระตือรือร้นที่จะสามารถเรียนเนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องอื่นๆต่อไปได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอปัญหาแรงบันดาลใจ เทคนิคการสอน การวัดและประเมินผล รวมถึงสิ่งที่คาดหวังนะคะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ